สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่เพจ Ford Ford by กิฟของขวัญเกษตรนวมินทร์นะคะ หลายๆท่านนะคะที่มาชมรถนะคะ จองรถที่โชว์รูมอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ ว่าเวลาเราจองรถกันเสร็จแล้วเนี่ยไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ แล้วรถเนี่ยเขาแต่งกันยังไง เขาแต่งกันที่ไหนนะคะ แล้วเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนที่มันจะออกมาหน้าตาสะสวยกันเนี่ย เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ นี่มันก็จะมีสถานที่นะคะที่จะต้องทำการตกแต่งรถนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยพร้อมนะคะในการส่งมอบสวยๆวิ่งวับเนี่ยเลยนะคะ นี่เขาแต่งกันยังไงโชว์รูม Ford เกษตรนวมินทร์นะคะ เรามีโรงแต่งรถนะคะ แบบนี้เลย นี่คือใหญ่นะคะ ข้างในเนี่ยสามารถจุรถนะคะ ได้หลายสิบคันเลยนะคะ รถที่อยู่ข้างในเนี้ยก็คือรถนะคะ ที่ทำการ match แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมนะคะจัดแต่งนะคะ เพื่อทำการส่งมอบให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ นี่สุดลูกหูลูกตากันไปเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากแล้วนะคะ มันจะมีรถบางคันนะคะ ที่ถูกแต่งเอาไว้เสร็จเรียบร้อยบ้างแล้ว และรถบางคันนะคะ ที่แต่งแต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกิฟนะคะจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ว่า รถเนี่ยที่เขาเตรียมจะส่งมอบกันเนี่ยคือมันเป็นกันยังไงนะคะเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ โอเค ขออนุญาตสลับหน้ากล้องนะคะโอเค ไม่เบื่อกันไปก่อนนะคะลูกค้า <laughs> โอเค นี่นะคะโรงรถของเรานะคะ นี่ข้างในนะคะก็จะมีในเรื่องของตัวรถนะคะ แล้วก็ช่างนะคะ หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่ทำการตกแต่งรถให้เราอยู่นะคะ นี่ เห็นได้จากคันแรกเลยนะคะ นี่คันแรกก็จะมีการขันน็อตกันอยู่เลยนะคะ ในเรื่องของตัว roll bar TTY นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่งแบบแนวออฟโรดนะคะ เป็นไงบ้างคะ นี่ พามาดูให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าเขาแต่งรถกันแบบนี้นะคะ นี่ หลายคันมากๆเลยนะคะ พวกนี้นี่คือรถที่จะเตรียมทำการส่งมอบนะคะ ตัวนี้นี่ลายสติกเกอร์ แค่ลายสติกเกอร์นี่ก็แซ่บมากแล้วนะคะ โอ้โห ดูล้อแม็กซะก่อนแน่ แม็กอะไรเอ่ย นี่เป็นไงคะ ลายสติกเกอร์นะคะ เรามีให้เลือกอยู่ด้วยกันนะคะ ถึง 50 และ 60 แบบด้วยกันนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะจะ request ก็ได้ว่าอยากได้รูปแรดฮิปโปไดโนเสาร์ เราก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ตัดให้ได้นะคะ รถพวกนี้นะคะเป็นรถที่จะถูกแต่งนะคะ เพื่อเตรียมส่งมอบ หลายคันมากๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีบางส่วนนะคะที่ถูกออกไปแล้วนี่คือบรรยากาศนะคะสำหรับรถนะคะ ที่จะต้องถูกเตรียมนะคะ ในการแต่งเนี่ยแหละค่ะ นี่คือเบื้องหลังนะคะ ก่อนทำการส่งมอบ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ เราแต่งรถกันในร่มนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ๊ยรถฉันกว่าจะมาถึงฉันมันตากแดดตากลมตากฝน เป็นอะไรกันมาบ้างหรือเปล่า ไม่ค่ะ เราแต่งกันในนี้เลยนะคะ นี่ รับประกันงานแต่งทุกชิ้นงานค่ะ งานประณีตแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีในเรื่องของตัวรับประกันงานแต่งให้ด้วย รถคันหนึ่งใช้ช่างกี่คนดูเอาละกันนะ รถคันหนึ่งใช้ช่างกี่คนอ๋อ นี่เป็นไงคะ นี่กำลังขมักเขม้นในความขยันเลยนะคะ นี่ แล้วรถพวกนี้ที่จอดด้านนอกก็คือคิวต่อไปเราก็จะแต่งรถพวกนี้ล่ะค่ะ ที่จะทยอยเอาเข้าข้างในนะคะ อันนี้นะคะเป็นรถค่ะ ที่รอแต่งทั้งหมดเลยนะคะ สงกรานต์นี้มีรถใช้กันหรือยัง อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะ อยู่กับกิฟต์ค่ะ Ford Ford by กิฟต์ของขวัญนะคะ เกษตรนวมินทร์ค่ะ โชว์รูมที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ นี่มาคันนี้ ดุกว่านี้มีอีกไหม <laughs> ทำไมถึงพูดแบบนี้ ดุกว่านี้มีอีกไหม นี่คือ ยกเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่ยก3ยก4ไม่ใช่ยก5 <laughs> ยกเท่าไหร่ เป็นรถของผู้จัดการนะคะ <laughs> ของขวัญก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ายกเท่าไหร่ แต่รู้ว่าสูงมาก ที่สำคัญก็คือดูด้านล่างโหดไม่โหด นี่ โอ้โห จัดเต็ม จัดหนัก เดี๋ยวรอให้แต่งเสร็จก่อนนะคะ แล้วของขวัญจะมารีวิวให้ดู อันนี้คือน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ แค่ออเดิร์ฟ นี่ อันนี้ยังแต่งไม่เสร็จ <laughs> แต่รู้ว่าโหด <laughs> คันนี้ ใครที่ชอบของสูงนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าสูงจริงอะไรจริง สูงแบบนี้ สูงขนาดไหนก็ลองดูเทียบกับคันอีกคันหนึ่งได้ อันนี้ก็ว่าสูงแล้วนะคะ เจอคันนี้เข้าไป เบล นี่ ดูละกันความโหดของเขา เห็นรถแล้วก็อยากเจอเจ้าของ <laughs> สวยอ่ะ คันนี้แรปสีส้มนะคะ ทำสีพิเศษแรปสีส้มค่ะ นี่ โชว์รูมของเรานะคะ มีที่จอดรถเหลือเฟือค่ะ นี่ เราจอดกันบนลิฟต์นะคะ เราจอดกันบนลิฟต์แล้วนะคะ ตอนนี้เราพัฒนา <laughs> เราจอดกันบนลิฟต์แล้ว พื้นราบเรียบเนี่ยอาจจะธรรมดาเกินไปนะคะสำหรับ Ford เกษตรนวมินทร์ ตอนนี้เราจอดกันบนลิฟต์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศนะคะของโรงรถนะคะ ที่จะถูกจัดแต่งเพื่อเตรียมทำการส่งมอบนะคะ รถหนึ่งคันนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ช่างเนี่ยในการทำการจัดแต่งนะคะ อยู่ด้วยกันประมาณ 3-4 ท่านนะคะ ก็คือลุมรถกันอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้า ด้านข้าง ช่วงล่างค่ะ แล้วถ้ามีตัวสติกเกอร์อีกเนี่ย ก็จะมีช่างเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ก็คือในแต่ละวันเนี่ย ช่างอ่ะก็จะเยอะมากๆเลยค่ะ แต่งเพื่อทำการส่งมอบรถให้กับลูกค้าทันเวลานะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้ว มันก็จะฉุกละหุกนิดนึงค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ สนใจนะคะ อยากออกรถนะคะ ก็โทรสอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้เลยนะคะ 0654639956 ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวกิฟนะคะ เดี๋ยวกิฟของขวัญนะคะ ขออนุญาต ให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค อ่ะ นี่นะคะ รถนะคะ นี่ อันนี้ โลบาร์ด้านหลังสวยนะคะ เห็นไหมนี่ รถเยอะมากเลยนะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบกันนะคะ โอเคสุดลูกหูลูกตากันไปเลย นี่ ที่ไหนไม่มีรถที่เรามีค่ะ โยกหัวเปลี่ยนหัวไฟแนนซ์มาออกรถกับเราได้เลยนะคะ โอเค มาแล้วค่ะ นี่ค่ะกิฟรีวิวให้ดูนะคะ คร่าวๆก่อนนะคะ ว่ายังไงก็คือติดเอาไว้เป็นรถคันนั้นนะคะแรปสีส้มนะคะ แต่งเสร็จแล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกิฟจะมารีวิวให้อีกรอบนึง บรรยากาศในโรงรถเป็นยังไงกิฟก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะ หลังจากจองเสร็จแล้วก่อนส่งมอบเนี่ยรถเราถูกจัดแต่งยังไง แต่งกันที่ไหน โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะกิฟจะมา ไลฟ์สดนะคะ ให้ดูอีกทีนึงว่ารถ ที่เหลือนะคะ ที่รอส่งมอบสวยๆอีกหลายคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว XLT ตัว Wildtrak นะคะ แต่งออกมาเนี่ยจะหล่อกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กิฟจะมาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ กิฟของขวัญขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ